นำเสนอการท่องเที่ยวแบบอิงธรรมชาติสุดๆค่ะวันนี้ นี่คือการไปเที่ยวของพวกเราในทริป สี่คืน ห้าวัน จะอิงธรรมชาติแค่ไหนนั้น เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ เริ่มจากการที่เราขับรถเปิดประทุนไปค่ะ เปิดประทุนแบบว่าลมและฝนเข้ารอบทุกทิศทางเข้าถึงตัวสุดๆค่ะ เข้ายันรองเท้า มาถึงที่พักแล้วค่ะ แต่ข้างหน้านั้นไม่ใช่นะคะ มันหรูไป เป็นเรือค่ะ ลำใหญ่มาก เกิดมาเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันค่ะ ต้องไปเก็บเงินสักปีหนึ่ง จะได้ซื้อทัวร์ไปเที่ยวกับเขาบ้าง เรือจอดอยู่เมืองนี้หลายชั่วโมงเลยค่ะ นักท่องเที่ยวก็เยอะๆเป็นพิเศษ นี่คืนแรกของเราเราก็จะนอนกันที่เมืองนี้นะคะ เมืองอะไรไม่รู้จำชื่อไม่ได้ค่ะ มาถึงก็เย็นแล้วค่ะ ที่นี่ อากาศ อืม เหมือนจะดีค่ะ แต่พอเรามาถึงปุ๊บก็ไม่ดีค่ะ ไม่มีแดดเลย หนาวลมแรงค่ะ เป็นเมืองติดฝั่งทะเล ผู้คนเยอะแยะเลยค่ะ เรือมีทั้งหมด สิบสอง ชั้น นี่ ผ่านมาอีกหนึ่งวันแล้วตื่นตอนไหนไม่รู้ ไปต่อกันเลยค่ะ ใกล้ถึงทริปที่เรียกว่าอิงธรรมชาติสุดๆ ด้วยการขึ้นสะพานที่สูงมาก เพื่อข้ามไปอีกเกาะหนึ่ง พอขึ้นมาถึงข้างบนนี้วิวสวยมากเลยค่ะ เกาะเล็กเกาะน้อยเต็มไปหมด จากสะพานนี้แล้วเราก็จะไปต่อเรือข้ามฟากอีกสองต่อค่ะ ถนนก็ไม่กว้างเท่าไหร่นะคะ บางช่วงรถก็วิ่งได้แค่คันเดียว ก็ต้องมี skill ในการหลบหลีกกันไปค่ะ ให้รถอีกคันผ่าน ช่วงนี้พูด พูดไม่ค่อยถูกค่ะ มาอยู่เมืองนอกโดนกันไป นี่มาถึงเกาะส่วนตัวของเรานะคะ เช่าไว้เลย เหมาทั้งเกาะค่ะ โรงแรมก็เหมาไว้เลย ทั้งโรงแรมนอนกันอยู่สองคน นี่ค่ะ โรงแรมของเราสวยหรูอิงธรรมชาติมาก สภาพก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ธรรมชาติสุดๆ อาหารของเราส่งตรงมาจากภัตตาคารญี่ปุ่นค่ะ แต่กว่าจะมาถึงก็ถูกทำมาเป็นอาหารกึ่งสำเร็จรูปเรียบร้อย ไปไหนอย่าลืมมาม่านะคะ สะดวกสบายค่ะ นอกจากการมาอยู่ที่พักที่แสนจะอิงด้วยธรรมชาติแล้วการเที่ยวของเราก็อิงธรรมชาติเข้าไปใหญ่ค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวช้อปปงช้อปปิ้งเลยค่ะ กลับมาแล้วก็มานั่งชมวิวอยู่ที่เกาะส่วนตัวเหมือนเดิมค่ะ ดูพระอาทิตย์ตกดิน นี่ก็ปาไปสี่ทุ่มจะครึ่งแล้วก็ยังไม่ยอมตก พี่จะไม่รอเธอแล้วนะ เดี๋ยวพี่จะขอไปนอนก่อน เดี๋ยวเราเจอกันพรุ่งนี้เช้า ลมแรงค่ะ โรงแรมที่พักอยู่ก็จะสะเทือนไปด้วยลมเลยค่ะ คิดดูเอาเถอะแรงแค่ไหนโรงแรมสะเทือนเลยทีเดียว บรรยากาศสวยงามค่ะ แต่กลิ่นสาบทะเลเหลือเกิน ออกจากเกาะส่วนตัวมาเราก็จะมาพักที่บ้านพักทางอากาศกันค่ะ คิดดูเอาเถอะว่าเราอะรักธรรมชาติแค่ไหน ดูจากหลังคาบ้านอิงธรรมชาติสุดๆค่ะ และนี่ก็คือรถเปิดประทุนที่พูดถึงก่อนหน้านี้นะคะ ลมเข้าทุกทิศทางค่ะ ประหยัดค่าทางด่วนดีค่ะสำหรับครอบครัวเรา